พี่น้องเอ้ย เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าต้องมีการเผชิญหน้ากันในอนาคต แสนยานุภาพทางทหารของเรากับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเนี่ย ใครกันแน่ที่โคตรเด็ดกว่ากัน หรือว่าเรายังประมาทไม่ได้อยู่ดี เพราะดูเหมือนเพื่อนบ้านของเราจะมุ่งมั่นทุ่มเทเรื่องกำลังรบภาคพื้นดินแบบจัดเต็มมาก จนทำให้หลายคนอาจจะรู้สึกจุกอกไม่น้อยว่า ความได้เปรียบที่เราเคยมีมันยังอยู่ครบถ้วนหรือเปล่า เรื่องราวนี้มันเริ่มมาตั้งแต่เหตุการณ์ปราสาทพระวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วครับ ตอนนั้นกัมพูชาเขาโชว์ของด้วยการซัดจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาเป็นห่าฝน ถึงแม้ตอนนั้นเราจะใช้ปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าที่มีความแม่นยำสูงยิงโต้ตอบจนเข้าเป้ากว่า แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่อาวุธยุทธศาสตร์แบบขีปนาวุธจริงๆ หลังจากเหตุการณ์นั้นหลายคนก็มองว่าเราได้บทเรียนมาแล้ว แต่ก็น่าเศร้าที่ด้วยข้อจำกัดบางอย่าง หรืออาจจะเป็นกระแสสังคมที่เรียกร้องให้ลดงบประมาณกองทัพทำให้การจัดหาชุดยิง หรือฐานยิงจรวดหลายลำกล้องแบบใหม่มาเสริมทัพมันยังน้อยไปหน่อย นี่แหละคือจุดอ่อนที่ทำให้รู้สึกจุกอกที่สุดครับ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องและทีมงานด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าไทยสู้ไม่ได้เลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่จริงครับพี่น้อง แม้โครงสร้างกองทัพบกของเราเมื่อเทียบแบบปอนต่อปอนกับกัมพูชาจะไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนัก และพวกเขาก็เน้นกำลังพลทางบกกับรถถังจำนวนมาก แต่ความได้เปรียบที่เรามีแบบสุดยอดจริงๆ คือกองทัพเรือ และที่สำคัญที่สุดคือกองทัพอากาศครับ กัมพูชาเขารู้ดีว่าถ้าสถานการณ์ยกระดับขึ้นมาเมื่อไหร่ แสนยานุภาพทางอากาศของเราทั้ง เอฟ สิบหก และกริปเปนจะถูกส่งไปทำลายโครงสร้างพื้นฐาน และฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้กัมพูชาเกรงกลัวมากที่สุด ส่วนเรื่องจรวดถึงแม้เราจะมีฐานยิงน้อย แต่เราก็พัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศขึ้นมาเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นจรวด เอส อาร์ สี่ ที่มีความแม่นยำ หรือจรวด ดี ที ไอ ที่มีการอัปเกรดพิสัยการยิงออกไปไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรแล้ว ซึ่งเหนือกว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และ พี ศูนย์สาม ของกัมพูชาเสียอีก เพียงแต่จำนวนนัดที่เราจะซัดกลับไปได้ มันไม่มากเท่าพวกเขาเท่านั้นเองครับ และอีกเรื่องที่ต้องจับตาคือสงครามโดรนครับพี่น้อง พวกเขามีโดรนในครอบครองเป็นหลักหลายพันลำก็จริง แต่ประเด็นที่น่ากลัวและโคตรเด็ดคือ กัมพูชาดึงเอาผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติเข้ามาช่วยบังคับโดรน และอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆ เนื่องจากคนกัมพูชาอาจจะยังไม่สามารถบังคับควบคุมระบบที่ซับซ้อนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเท่า ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เพื่อนบ้านเลือกใช้ยุทธวิธีแบบนี้ เพราะมันเหมือนเป็นธรรมเนียมของพวกเขามาตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองแล้ว ที่ต้องอาศัยมือที่สามเข้ามาสู้รบกันเอง การมีทหารรับจ้างต่างชาติและผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดความเสี่ยงใหม่ที่น่าเป็นห่วง นั่นคือโอกาสที่ความขัดแย้งจะถูกยกระดับกลายเป็นสงครามตัวแทน หรือ proxy war ที่มีชาติมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงและใช้เราเป็นสนามรบ ซึ่งเราต้องหาทางจำกัดวงไม่ให้เป็นเช่นนั้นอย่างเด็ดขาดครับ
สุดท้ายนี้สรุปได้ว่าในแง่ของภาพรวม เรายังคงมีความได้เปรียบอยู่มาก โดยเฉพาะด้านกองทัพอากาศและเรือ แต่เพื่อไม่ให้เกิดความประมาท เราต้องเร่งปรับปรุงระบบป้องกันภัยทางอากาศ และระบบต่อต้านโดรนให้สุดยอดกว่าเดิม และเพิ่มจำนวนชุดยิงจรวดพิสัยไกลให้เพียงพอต่อการถ่วงน้ำหนักอำนาจภาคพื้นดินของเพื่อนบ้าน นี่คือโจทย์ที่เราต้องตีให้แตกในอนาคตอันใกล้ครับ ถ้าเรามีจรวดหลายลำกล้องเยอะเท่าพวกเขา ปัญหาต่อไปที่เราจะเจออาจไม่ใช่เรื่องกำลังรบ แต่เป็นปัญหาว่าจะไปหาที่เก็บจรวดที่ไหนหมดนี่แหละครับ แล้วพี่น้องคิดว่าการมีทหารรับจ้างต่างชาติเข้ามาทำหน้าที่สำคัญในกองทัพเพื่อนบ้าน มันทำให้ความขัดแย้งระหว่างประเทศยกระดับความอันตรายขึ้นแค่ไหนครับ ลองคอมเมนต์บอกกระผมหน่อยนะครับ Thai-Global Pulse สรุปสั้น เข้าใจไทย เข้าใจโลก ถ้าผิดพลาดประการใด กระผมและทีมงานขออภัยพ่อแม่พี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ